หัวใจติดกับโดยสติมา บทที่ห้า ถึงวันจัดงานเปิดตัวน้ำยาซักผ้าขาวยี่ห้อใหม่ ซึ่งจัดขึ้นในลานกว้างหน้าห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง เพราะลูกค้าอยากให้มีกิจกรรมทดลองซักและตากผ้า เพื่อโชว์ประสิทธิภาพการขจัดคราบสกปรก ปริยารู้สึกกังวลเล็กน้อย เพราะตรวจสอบสภาพอากาศแล้ว มีแนวโน้มว่าฝนอาจจะตกลงมา ขณะที่ลูกค้ารายนี้จะขอเสี่ยงเอาเอง เพราะไม่ได้เตรียมงบประมาณในส่วนนี้ไว้ ยิ่งสายเมฆยิ่งครึ้ม ทีมงานก็ยิ่งกระสับกระส่าย ลูกค้าซึ่งเชื่อเรื่องโชคลางและไสยศาสตร์ จึงมาหารือกับสุทธิรักษ์ ให้หาสาวพรหมจรรย์มาทำพิธีปักตะไคร้ เออีผู้คล่องแคล่ว เลยตัดสินใจเร่ไปหาเพื่อนวัยเดียวกัน ผู้เกาะคาเหนียวแน่นอย่างเยาวมาน นางสุด เยาวมานถึงกับกรีดลั่น แกบ้าหรือไงยะ จะให้ฉันไปปักตะไคร้ รู้ถึงไหนอายเขาถึงนั่น ปูนนี้แล้วยังสิง
เอา ฉันก็นึกว่าหล่อนภูมิใจในความเป็นกุลสตรี รินไม่ไต่ไรไม่ตอม บริสุทธิ์สะอาด หัวจรดเท้า
คนพูดโพสท่าประกอบอย่างได้อารมณ์ ไอ้ภูมิใจมันก็ภูมิใจ แต่มันน่าอายอะแก ไปหาคนอื่นเถอะ แม่สองสาวนั่นไง เยาวมานบุ้ยหน้าไปยังพี่รมสุรางและเพชรดา ที่กำลังวิ่งช่วยกันเตรียมงานหัวปั่น
โว้ย แกอยู่ยุคไหนแล้วยะ ไม่ยอดเยาวมาน ยุคเนี้ยมันไม่ใช่ยุคหล่อนยุคฉัน ที่ผู้หญิงจะรักษาพรหมจรรย์ไว้จนถึงวันแต่งงาน เด็กสมัยเนี้ยมันมีแฟนตั้งแต่นมแตกพาน ป่านเนี้ยถึงไหนถึงไหนไปแล้วมั้ง
ก็ดีดิ แกจะได้ทดสอบด้วยว่าไอ้ความเชื่อเนี้ยมันจริงไหม เยาวมานยุส่ง
แกว่างั้นเหรอ
สุดที่รักเริ่มลังเล เออดี
แล้วถ้าฝนตกงานลูกค้าพัง ใครจะรับผิดชอบยะ
เออีสุดแซบเท้าสะเอวจิกตามองเพื่อน ชะนีเพื่อนรักก็ไม่น้อยหน้า เบะปากมองบนทันทีแล้วตอบกลับ ก็เทวดาไงยะ ท่านปล่อยให้ฝนตก ท่านก็รับไปสิ
เอ๊ะหนังนี่
แกอย่ามัวชักช้า เดี๋ยวไม่ทันการ ไปเลย น้องๆเขาอยู่นู่น เยาวมาไล่ส่ง สุดที่รักเลยจำใจเข้าไปไหว้วานสองสาว ให้เป็นผู้ทำพิธีปักตะไคร้ โดยย้ำว่าให้ปักตะไคร้คนละสามต้น เอาส่วนปลายปักลงให้ส่วนโคนต้นตะไคร้ชี้ขึ้นด้านบน สองสาวก็ทำตามแต่โดยดี โดยไม่ได้ซักถามอะไร หลังจากนั้นคนที่ลุ้นจนตัวโก่งก็คือสุดที่รักและลูกค้า เพราะยิ่งใกล้เวลาจัดงาน ฟ้ายิ่งครึ้มลง เมฆเริ่มหนา แถมยังมีลมเย็นๆ พัดโชยหอบเอากลิ่นฝนมาจากที่ไกลๆ
เจ้าพระคุณเลยขอให้รอดขอให้รอดแล้วคนสวยจะถวายไข่ต้มร้อยฟองเลยเจ้าค่ะ
สุดที่รักถึงกับไปบนบานกับศาลพระภูมิขนาดใหญ่ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลกันนัก ไม่รู้ว่าเพราะการบนบานศาลกล่าว แรงภาวนาของสุดที่รักและลูกค้าหรือจะเพราะให้สาวบริสุทธิ์มาปักตะไคร้ไล่ฝน งานเปิดตัวน้ำยาซักผ้าขาวยี่ห้อใหม่ผ่านพ้นไปด้วยดีโดยไม่มีฝนตกลงมา อากาศครึ้มครึ้มสายลมพัดโชยฉ่ำเลยมีคนมาร่วมกิจกรรมมากกว่าที่คาดไว้ทำเอาเจ้าของสินค้าหน้าบานเป็นจานเชิงและ เอ อี สุดแซ่บโล่งอกตามไปด้วย แต่หลังจากงานเลิกเก็บข้าวของเสร็จลมก็พัดแรงขึ้นแรงขึ้น และไม่นานหยาดฝนก็เริ่มโปรยปรายลงมาเป็นสายก่อนจะตกหนักแบบไม่ลืมหูลืมตา พิรมสุรางรีบวิ่งหลบเข้าอาคารจนไม่ทันระวังความลื่นจากน้ำที่ขังอยู่บนลานปูน ร่างบอบบางเซถลาก่อนจะล้มลงข้อเท้าที่อยู่บนรองเท้ามีส้นพลิกไม่เป็นท่าทำเอาเจ็บแปลบจนน้ำตาร่วง ปริยะที่ยืนอยู่ไม่ไกลรีบวิ่งฝ่าฝนออกมาอย่างรวดเร็วเข้ามาคุกเข่าอยู่ตรงหน้า พี เอ สาวน้อย
เป็นไงบ้างลุกไหวไหมเปียกหมดแล้ว
เจ็บข้อเท้าค่ะ สาวน้อยพยายามยันตัวลุกขึ้นพร้อมทั้งสูดปากด้วยความเจ็บ เจ้านายที่ตัวโตกว่าเป็นสองเท่าจึงตัดสินใจช้อนร่างบอบบางขึ้นอุ้มแนบอก แล้วเดินดุ่มไปยังรถของตัวเองที่จอดอยู่ชั้นใต้ดิน ไม่ไกลจากบริเวณที่จัดงาน คนถูกอุ้มซบหน้าลงแนบแผ่นอกแข็งแรงเพื่อหลบให้พ้นสายฝนที่โปรยปลายลงมา หูได้ยินเสียงหัวใจของคนตัวโตเต้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ กลิ่นหอมจางๆของน้ำหอมผู้ชายและกระไอร้อนจากร่างสูงที่โอบล้อมมาทำให้ใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ผู้ชายคนนี้เป็นเกย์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  แม้พยายามบอกตัวเองแบบนั้นแต่ก็ยังหวั่นไหว ปริยาอุ้มร่างบอบบางมาจนถึงรถยุโรปคันหรูค่อยๆวางร่างสาวน้อยให้ลงยืนอย่างระมัดระวังก่อนจะเปิดประตูแล้วดันให้เข้าไปนั่งตรงที่นั่งข้างคนขับ จากนั้นจึงปิดประตูและเดินไปเปิดท้ายรถเพื่อหยิบผ้าขนหนูและเสื้อสำรองที่มักจะมีติดรถไว้เสมอ เปิดประตูเข้ารถได้เจ้านายรูปหล่อก็สั่งให้สาวน้อยปล่อยผมที่รวบไว้เป็นทรงลูกจันลงเพื่อจะเช็ดผมให้ พิรมสุรางมองเจ้านายอ้าปากค้างคนสั่งไม่ทันใจเลยลงมือจัดการเอง ดึงกิ๊บดำและหนังยางออกอย่างเบามือจนผมสีดำเส้นละเอียดนุ่มทิ้งตัวลงมารุ่ยร่ายล้อมกรอบใบหน้าเรียวรูปหัวใจ เห็นริมฝีปากจิ้มลิ้มสีชมพูเผยอขึ้นด้วยความงุนงง ปริยะก็หายใจเข้าแรง ยิ่งสาวน้อยดันลิ้นสีชมพูเล็กๆออกมาเลียริมฝีปากที่แห้งผากด้วยความประหม่า ความรู้สึกอึดอัดรุ่มร้อนก็ยิ่งพุ่งเข้าจู่โจมจนใบหน้าขาวใสหล่อเหลา โน้มเข้าไปใกล้อย่างลืมตัว ยังไม่ทันจะแนบริมฝีปากลงไปอย่างใจหมายเสียงเคาะกระจกรถด้านคนขับก็ดังขัดจังหวะขึ้น ทั้งคู่สะดุ้งเฮือกปริยะหันขวับไปยังคนด้านนอกพบใบหน้าของน้องชายต่างมารดาแนบอยู่กับกระจก พิรมสุรางหน้าร้อนวาบรู้สึกละอายใจที่เกือบจะหวั่นไหวไปกับเจ้านายจนคนที่เธอปักใจว่าเป็นคู่รักของเขามาเห็นคาตา จึงรีบเปิดประตูรถออกไปยืนใจสั่นอยู่ข้างรถ แม้ข้อเท้าข้างที่เจ็บจะยังเสียวแปลบจนรู้สึกได้ แต่ก็กัดฟันพึมพำขอบคุณเจ้านายก่อนเดินกระเพลกออกจากลานจอดรถอย่างเลื่อนลอย จนไม่รู้ตัวเลยว่ามายืนอยู่กลางสายฝนอีกครั้งกระทั่งบ่าบอบบางถูกรั้งไว้พร้อมเสียงเจ้านายดังฉุนเฉียวอยู่เหนือศีรษะ
เดี๋ยวก็ป่วยจนได้กลับเข้ามานี่เลยนะ
ว่าแล้วก็ช้อนอุ้มสาวน้อยอีกครั้งคราวนี้คนถูกอุ้มรอบสองดิ้นรนสุดกำลังจนถูกดุ
เดี๋ยวก็ตกลงไปหรอกข้อเท้ายังเจ็บอยู่ไม่ใช่เหรอเป็นอะไรไปล่ะเนี่ย
จะบอกได้อย่างไรว่ากลัวใจตัวเองเลยได้แต่ยืนยัน ชูบเดินเองได้ค่ะเจ้านายปล่อยเถอะค่ะเดี๋ยวพี่เบสจะว่าเอา เจ้านายยังคงอุ้มพีเอสาวน้อยไว้ในอ้อมอก ก้มใบหน้าหล่อเหลาลงต่อปากต่อคำ
ทำไมต้องกลัวเบส
ก็ก็ พิรมสุรางหลุบตาลงต่ำเลียริมฝีปากอีกครั้งด้วยความประหม่า ได้ยินเสียงคนที่อุ้มอยู่สูดลมหายใจเข้าแรงอีกครั้ง คราวนี้เสียงทุ้มที่ถามย้ำมาฟังพร่ากว่าปกติ
ก็อะไร
แถมดวงตาเข้มจัดยังมองมาไม่วางตา คนถูกอุ้มรู้สึกเหมือนอุณหภูมิในร่างกายจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปอีกสักพักร่างของเธอคงระเหยกลายเป็นไอไปหมด
กลัวอะไร
เจ้านายก้มหน้าหล่อๆลงมาถามอย่างไม่ลดละ สาวน้อยได้แต่ส่ายหน้าจนผมรุ่ยร่าย ปริยะค่อยผ่อนร่างเล็กบางแต่กลมกลึงลงวางที่นั่งข้างคนขับที่ปวีนเปิดประตูไว้รอ จากนั้นก็บุ้ยหน้าไปยังผ้าขนหนูที่ถูกพาดไว้ตรงเบาะรถ
เช็ดผมซะเดี๋ยวจะไม่สบายไป แล้วควรจะเปลี่ยนเสื้อดูเหมือนจะมีเสื้อยืดอยู่ท้ายรถด้วย
สาวน้อยส่ายหน้า ไม่เปลี่ยนดีกว่าค่ะเดี๋ยวก็แห้ง จากนั้นเจ้าตัวหยิบผ้ามาเช็ดผม ปริยะเดินไปหยิบผ้าอีกผืนและเสื้อโปโลสีน้ำเงินเข้มแล้วนั่งลงตรงที่นั่งคนขับ ถอดเสื้อเชิ้ตสีขาวทรงสลิมฟิตที่คัตติ้งเนี้ยบบอกราคาของเสื้อออก โดยการค่อยๆปลดกระดุมทีละเม็ดทีละเม็ดอย่างไม่รีบร้อน พิรมสุรางหน้าร้อนวาบเสหันหน้าไปทางอื่นแต่ไม่สามารถหักห้ามความอยากรู้อยากเห็นจึงเผลอหันกลับมามองเป็นระยะ ท่าทางนั้นไม่ได้พ้นไปจากการสังเกตของชายหนุ่มสองคนตรงนั้น คนอยู่ในรถที่ค่อยๆเปลื้องเสื้อออกแบบหวังผลลอบยิ้ม เมื่อเห็นสาวน้อยแอบมองแผ่นอกขาวเนียนแน่นและแผ่นท้องที่มีกล้ามเนื้อสวยงามแล้วแก้มแดงปลั่ง ส่วนคนยืนรอนอกรถได้แต่ส่ายหัวกับลีลาอ่อยสาวของพี่ชาย พิรมสุรางรู้สึกเหมือนเวลาผ่านไปนานเหลือเกินใจเต้นตูมตามปากคอแห้งผากไปหมดกว่าที่เจ้านายรูปหล่อจะถอดเสื้อที่สวมอยู่ออก เอาผ้าขนหนูเช็ดเนื้อเช็ดตัวแล้วสวมเสื้อโปโลสีขรึมจากนั้นจึงค่อยเอาผ้าขนหนูขยี้ที่เส้นผมเปียกชื้นอย่างนุ่มนวล ท่าทางนั้นทำให้สาวน้อยที่เผลอตัวหันมาจ้องมองอย่างเต็มตารู้สึกเหมือนมีไอร้อนค่อยๆก่อตัวตรงไหนสักแห่งของร่างกาย แล้วแผ่ลุกลามจนเหมือนจะร้อนรุ่มไปทั้งตัว บอกตัวเองไม่ได้ว่าความรู้สึกราวกับจะจับไข้และหัวใจที่เต้นรัวกระหน่ำแบบนี้มันคืออะไร เมื่อจัดการตัวเองเรียบร้อยและรู้สึกสมใจที่สามารถก่อปฏิกิริยาจากแม่ลูกเจี๊ยบสีชมพูได้ในขั้นแรกแล้ว เจ้านายมากเล่จึงเริ่มเดินหน้าในขั้นต่อไป
เปียกขนาดนี้เปลี่ยนเสื้อเถอะ ดูเหมือนจะมีเสื้อคลุมผ้าขนหนูอยู่ท้ายรถ ถอดเสื้อเปียกออกเอาเสื้อคลุมไว้ก่อน ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมขับรถไปส่งที่บ้าน ลงจากรถปุ๊บก็เข้าบ้านปั๊บไม่มีใครเห็นหรอก
สาวน้อยที่ปากคอสั่นเพราะความเย็นชื้นของเสื้อผ้าเริ่มแผ่เข้าไปในเนื้อในตัวรีบปฏิเสธทันที บ้านชุบอยู่ไกลมากค่ะเจ้านาย ปกติเวลาทำงานชุบนอนบ้านดาด้า เดี๋ยวชุบกลับกับดาด้าได้ค่ะ
แล้วจะกลับยังไง
เจ้านายเริ่มขมวดคิ้ว นั่งแท็กซี่กลับค่ะ
ทั้งตัวเปียกๆแบบนี้นะนะ
ทั้งเปียกทั้งแนบเนื้อ ทั้งผมยาวรุ่ยร่ายดูยั่วยวนขนาดนี้เนี่ยนะ ไม่มีทางที่เขาจะปล่อยแม่ลูกเจี๊ยบนี่กลับบ้านไปแบบนี้แน่ๆ ชุบกลับได้จริงๆค่ะ เดี๋ยวขอโทรหาดาด้าก่อน สาวน้อยตบไปที่กระเป๋ากางเกง เพื่อจะหยิบโทรศัพท์ แล้วพบว่าเครื่องมือสื่อสารชิ้นสำคัญอันตรธานไปแล้ว เอา โทรศัพท์หายไปไหนเนี่ย แย่แล้ว ชุบฝากโทรศัพท์ไว้ที่กระเป๋าของดาด้า สาวน้อยเริ่มกระสับกระส่าย คนข้างๆลอบยิ้มแบบสมใจ แต่จำต้องทำหน้าที่สุภาพบุรุษ ด้วยการหันไปถามน้องชายที่ยังยืนรีรออยู่ข้างรถ
เบสโทรหาดาด้าให้ลูกชุบที
ปวินกดโทรศัพท์ให้ทันที เมื่อปลายสายรับ จึงพูดเพียงสั้นๆ แล้วส่งโทรศัพท์ต่อให้ลูกชุบ ดาด้าเหรอ อยู่ตรงไหนน่ะ ยังอยู่ในห้าง แล้วชุบอยู่ไหน เจ็บมากไหม ดาด้าเห็นชุบล้มด้วย เสียงเพื่อนถามมาแบบร้อนรน นิดหน่อยนะ แต่เจ้านายช่วยไว้ ตอนนี้ชุบอยู่กับเจ้านาย แต่เสื้อผ้าเปียกหมดเลย แล้วดาด้าล่ะ แค่ชื้นๆ เข้าร่มทันพอดี ชุบอยู่ตรงไหน เดี๋ยวดาด้าเดินไปหา สาวน้อยบอกสถานที่แก่เพื่อน แล้วกดวางสายก่อนส่งโทรศัพท์คืนให้ปวีน เดี๋ยวดาด้าเดินมาหาค่ะ เสียงคนพูดเริ่มสั่นเพราะความชื้นของเสื้อผ้า สักพักก็เริ่มจามออกมาติดๆกัน เจ้านายเห็นดังนั้นก็เปลี่ยนแผนทันที
เบส นายรอดาด้าตรงนี้เราช่วยพาไปส่งบ้านด้วยได้ไหม เดี๋ยวฉันพาลูกชุบไปหาหมอก่อน ท่าทางจะไม่สบายแล้วมั้ง
น้องชายเลิกคิ้วมองมาเหมือนจะถามว่า แน่ใจนะว่าจะทำแบบนี้ ฝ่ายพี่ชายพยักหน้ายืนยันพร้อมสำทับ
ส่งดาด้าถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะ
ปวีนรับคำแล้วคิดในใจว่าคนที่น่าห่วงนะไม่ใช่เพชรดาหรอก แต่เป็นสาวน้อยหน้าใสที่นั่งหนาวสั่นอยู่ข้างในรถนั่นต่างหาก
พี่รักก็เหมือนกันส่งลูกชุบไปหาหมอแล้วพากลับบ้านอย่างปลอดภัยด้วยนะ
คนน้องย้ำด้วยปากและขอคำสัญญาด้วยในตา คนเป็นพี่แกล้งทำท่าไม่รู้ไม่ชี้ ปิดประตูแล้วรถยุโรปคันหรูก็เคลื่อนตัวออกจากอาคารไป เพชรดาที่เพิ่งวิ่งกระหืดกระหอบมาถึง จึงได้เห็นแค่ไฟแดงท้ายรถที่ลับตาไป และหัวหน้างานของตัวเองที่ยืนรออยู่เพียงลำพัง
เอาเสื้อสูทคลุมไว้แล้วก็ลงมาไปหาเสื้อผ้าแห้งๆเปลี่ยนก่อนแล้วค่อยไปหาหมอกัน
เจ้านายที่จอดรถยังลานจอดที่ร้างผู้คนและรถราบนคอนโดมิเนียมหรูหราลงมายืนเร่งอยู่ข้างประตูรถ พิรมสุรางก้าวเท้าออกจากรถยืนด้วยแข้งขาที่สั่นเทาเพราะข้อเท้าที่เจ็บแปลบตอนหกล้ม ปริยาก้มลงมองแล้วยิ้ม
เดินไหวไหม ถ้าทางจะไม่ไหว เอ้าถือกุญแจรถไว้
รับกุญแจรถเจ้านายมาแบบงงๆก่อนจะตกใจร้องวีดเมื่อถูกช้อนอุ้มขึ้นทั้งตัว เจ้านายคะอุ้มชุบทำไม
ขืนรอให้เดินเขยกไปเองคงถึงพรุ่งนี้เช้ากดล็อกรถด้วย
ปริยาใช้ลำตัวดันประตูปิดรถจากนั้นก็เดินดุ่มจากลานจอดรถไปยังลิฟต์ที่มีอยู่ตัวเดียว
หยิบคีย์การ์ดให้ที
อยู่ไหนคะ
ในกระเป๋าเสื้อ
ฮะเออเออ หยิบก็หยิบค่ะ สาวน้อยค่อยๆสอดนิ้วล้วงเข้าไปในกระเป๋าตรงอกเสื้อโปโลเนื้อดี พยายามระวังไม่ให้โดนอกอุ่นๆของเจ้านาย เพราะแค่นี้หัวใจก็ทำงานหนักจนน่ากลัวว่าจะวายในไม่ช้านี้
เอาการ์ดแตะสิ
ทันทีที่ประตูลิฟต์เปิดออกเจ้านายก็อุ้มเธอเดินดุ่มเข้าไปในห้องเดินทางแนวตั้งอันหรูหรา สั่งให้แตะคีย์การ์ดอีกรอบพักเดียวก็ขึ้นถึงห้องพักที่เรียบหรูและดูเป็นผู้ชายอย่างยิ่ง เกย์ที่ไหนแต่งห้องดูผู้ชายขนาดนี้กัน เพราะมัวแต่คิดเลยสะดุ้งสุดตัวเมื่อเจ้านายวางเธอลงตรงปลายเตียงกว้างในห้องนอนที่ตกแต่งแบบเรียบง่ายมีเฟอร์นิเจอร์น้อยชิ้น แล้วเดินดุ่มไปแตะที่ผนังห้องด้านหนึ่งทำให้บานประตูเลื่อนออก
ห้องน้ำอยู่ในนี้ เสื้อคลุมอาบน้ำพับอยู่ในชั้นที่ตู้นี้ส่วนเสื้อผ้าที่ลูกชุบพอจะใส่ได้ น่าจะมีอยู่บ้างนะที่ตู้ด้านนี้
เจ้านายชี้นิ้วบอกอย่างว่องไวแล้วเดินหายออกไปด้านนอกพิรมสุรางเดินเขยกไปเปิดตู้เสื้อผ้าตามที่เจ้านายชี้บอกแล้วต้องห่อปากอุทาน เมื่อพบว่าภายในตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นั้น มีเสื้อผ้ามากมายที่จัดแยกชั้นไว้อย่างเป็นระเบียบ ส่วนที่แขวนอยู่ก็แยกประเภทและเรียงสีไว้อย่างน่าดู เป็นตู้เสื้อผ้าที่เรียบร้อยที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาในชีวิตนี้ สาวน้อยเลือกหยิบเสื้อคลุมอาบน้ำตัวโคร่งออกมาพร้อมผ้าเช็ดตัว แล้วเดินอย่างระมัดระวังเข้าไปในห้องน้ำ ในห้องน้ำก็น่าตื่นตาตื่นใจพอๆกันเพราะมีอุปกรณ์อาบน้ำให้เลือกมากมายหลายแบบหลายกลิ่น ชนิดที่ถ้าดนุษเพื่อนรักผู้เป็นชายรักชายที่รักความสะอาดที่สุดในโลกมาเห็นจะต้องชอบใจอย่างแน่นอน เมื่ออาบน้ำเสร็จในเวลาอันรวดเร็วก็ออกมาค้นหาได้เสื้อยืดใส่เล่นและกางเกงขาสั้นขนาดใหญ่กว่าตัวเธอพอสมควร แต่เนื่องจากเป็นผ้ายืดก็เลยพอถูไถใส่ไปด้วยกันได้ สาวน้อยแง้มประตูออกแต่เมื่อพบว่ามีคนแปลกหน้านั่งอยู่ชิดเจ้านายของเธอบนโซฟาตัวเดียวกัน แถมมือของอีกฝ่ายยังวางแหมะไว้บนแขนของปริยะสาวน้อยเลยหดหัวแล้วกลับเข้ามาในห้อง ปริยะที่นั่งรออยู่นานแล้วพร้อมนายแพทย์จิรเมธเพื่อนบ้านร่วมคอนโดมิเนียมเริ่มสงสัยว่าผู้ช่วยสาวกำลังทำอะไรอยู่เพราะอาบน้ำนานจนผิดสังเกต เลยขอตัวจากคุณหมอหนุ่มผู้บังเอิญมาขอปันกาแฟลุกมาดูในห้องเปิดประตูเข้ามาในห้องเห็นลูกน้องสาวนั่งตัวลีบอยู่ปลายเตียง สวมเสื้อและกางเกงผ้าที่ใช้ใส่ออกกำลังกาย ดูน่ารักน่าเอ็นดูเหมือนเด็กน้อยที่เอาเสื้อผ้าของผู้ใหญ่มาใส่ เผลอยืนยิ้มอยู่เป็นนานจนสาวน้อยเงยหน้าขึ้นคนเป็นเจ้านายเลยต้องปรับสายตาที่เชื่อมปรอยให้ดูเป็นงานเป็นการขึ้นแล้วเอ่ยถามด้วยความสงสัย
ทำอะไรอยู่ลูกชุบ ทำไมไม่ออกไปข้างนอก จะได้ให้คุณหมอตรวจดูข้อเท้าแล้วก็อาการหวัด
ชุบเกรงใจค่ะเห็นเจ้านายมีแขกก็เลยรออยู่ในนี้ก่อน แล้วที่จริงก็ไม่ได้เป็นอะไรมากพักข้อเท้านิดหน่อยเดี๋ยวก็หาย ส่วนอาการหวัดไม่น่าจะเป็นเอะพูดยังไม่ทันจบสาวน้อยก็จามออกมาชุดใหญ่
คงเริ่มเป็นแล้วล่ะ มาหาหมอเถอะ โชคดีจริง เพื่อนบ้านผมที่เป็นหมอแวะมาขอกาแฟพอดี เดี๋ยวให้คุณหมอดูให้เลย
พูดจบก็ทำท่าจะเข้ามาอุ้มร่างบอบบางอีกรอบสาวน้อยรีบขยับตัวหนีชุบเดินเองได้ค่ะเจ้านายอายคุณหมอโตแล้วยังต้องให้อุ้มเป็นเด็กๆปริยะอยากบอกเหลือเกินว่าถ้าเธอเป็นเด็กเขาคงไม่รู้สึกอยากอุ้มขนาดนี้หรอกเพราะคงไม่นุ่มนวลหอมหวาน และเต็มไปด้วยส่วนโค้งเว้าชวนมองแบบนี้แน่ แม้จะเสียดายแต่จำต้องรักษาภาพลักษณ์เจ้านายผู้ใจดีไว้
ตามใจ ค่อยๆเดินออกมา อย่าลงน้ำหนักที่ขาข้างเจ็บมากนะ
ว่าแล้วก็เปิดประตูออกกว้างเพื่ออำนวยความสะดวกให้สาวน้อยค่อยๆก้าวออกมา พิรมสุรางเดินขัดขัดมานั่งลงที่เก้าอี้เดี่ยวตัวหนึ่งในชุดรับแขก ยกมือไหว้เพื่อนบ้านของเจ้านายที่นอกจากจะเป็นหมอแล้วอายุอานามยังมากกว่าด้วย
นี่เหรอครับคนป่วย
คุณหมอหนุ่มผู้มีผิวขาวใสถามขึ้น
ครับ หกล้มมา น่าจะมีปัญหาที่ข้อเท้า แล้วก็ถูกฝน จามมาหลายรอบแล้ว ไม่รู้ว่าจะเป็นหวัดหรือเปล่า งั้นขอหมอดูข้อเท้าก่อนนะครับ
คุณหมอหนุ่มผู้มีใบหน้าใสกิ๊กยิ้มให้มองเห็นแก้มบุ๋มลงไปดูน่ารัก เขาทรุดตัวลงนั่งคุกเข่าอยู่ที่พื้น ยกเท้าของพี่รมสุรางวางบนเข่า ทำเอาสาวน้อยมองตาเชื่อมปลอย ก็มันเหมือนเจ้าชายมาคุกเข่าให้เจ้าหญิงในเทพนิยายยังไงอย่างนั้นเลย มือขาวแข็งแรงแตะต้องที่ข้อเท้าบิดขยับตรงโน้นตรงนี้นิดๆและเงยหน้าขึ้นสอบถามอาการเป็นระยะ จากนั้นคุณหมอก็สรุปได้
ไม่เป็นอะไรมากหรอกครับ แค่ข้อเท้าแพลง เดี๋ยวทายา พันผ้าไว้ แล้วก็งดใช้ขาข้างนี้สักสองสามวัน อาการก็จะดีขึ้นเอง
คุณหมอเงยหน้าขึ้นยิ้มให้ สาวน้อยมองแบบเคลิบเคลิ้ม ผู้ชายอะไรอ่ะผิวหน้าใสจนมองไม่เห็นรูขุมขน ขนตาก็เข้มหนาเป็นแพร ปากแดง
<coughs>
เสียงกระแอมของเจ้านายดังขึ้นทำเอาคนแอบชมโฉมหมอหนุ่มชะงัก สงสัยเจ้านายหวง มองนิดมองหน่อยไม่ได้แหม ไม่สึกหรอหรอกหน้าขอมองต่ออีกนิด พี่รมสุรางไม่สนใจสายตาเขม้นมองมาของเจ้านาย แต่กลัวว่าหมอหนุ่มจะรู้ตัวเลยทำแค่แอบมองใบหน้าตั้งอกตั้งใจของคุณหมอเป็นระยะจนจัดการกับข้อเท้าเสร็จสิ้น
เรียบร้อยแล้วครับ
คราวนี้คุณหมอเงยหน้าขึ้นยิ้มจนเห็นฟันขาวสาวน้อยเลยอดตาเชื่อมปลอยอีกหนไม่ได้ เจ้านายที่แอบมองอยู่ตลอดชักจะกรุ่นกรุ่นขึ้นมาในใจเลยต้องรีบตัดบท
ข้อเท้าเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรื่องอาการหวัดล่ะครับหมอเมธ
หมอหนุ่มซักถามอาการพิรมสุรางต่ออีกนิดพร้อมกับตรวจร่างกายเท่าที่พอทำได้เพราะไม่มีเครื่องมืออื่นใดติดตัวมาด้วย ได้แต่อาศัยประหลอดวัดไข้ในกล่องยาที่ปริยะมีติดห้องไว้เท่านั้นแล้วสรุป
ไม่มีไข้ ไม่น่าจะมีปัญหาเหมือนกันครับ อายุยังน้อย ร่างกายแข็งแรง อาบน้ำอุ่นๆ สวมเสื้อผ้าให้อบอุ่น ถ้ามีอาการปวดหัวก็กินยาแก้ปวด แล้วพักผ่อนแต่วันก็น่าจะไม่เป็นอะไรหรอกครับ
เจ้านายรูปหล่อที่ไม่เคยรู้สึกขัดหูขัดตาคุณหมอเพื่อนบ้านมาก่อนชักรู้สึกอยากไล่หมอหนุ่มออกจากห้องโดยไว เพราะลูกน้องสาวยังแอบมองเพื่อนบ้านตาปลอยอยู่เป็นระยะ เลยตัดสินใจไล่ทางอ้อม
ขอบคุณหมอเมธมากนะครับ เดี๋ยวผมไปหยิบกาแฟให้ ยกให้ทั้งขวดเลยครับ เพราะเพื่อนซื้อมาฝากเยอะ ยี่ห้อนี้หอมเข้มมาก
จากนั้นก็ลุกเดินหายเข้าไปในส่วนครัวแล้วกลับมาในเวลาอันรวดเร็วในมือมีขวดกาแฟขนาดย่อมติดมือมาด้วย นายแพทย์จิรเมธลุกขึ้นจากชุดรับแขกแบบอ้อยอิง เดินเข้าไปรับขวดกาแฟที่เจ้าของส่งให้พร้อมเดินตามกันไปที่ประตู หยุดยืนคุยกันเสียงเบาจนพิรมสุรางจับใจความไม่ได้ แต่เท่าที่มองเห็นคือเจ้านายของเธอใช้มือแตะที่บ่าของหมอแบบเบามือ แล้วโน้มตัวเข้าไปฟังข้อความบางอย่างจากหมอหนุ่มที่ร่างเล็กบางกว่าขณะส่งแขกออกนอกห้อง อยากให้เพื่อนรักมาอยู่ตรงนี้ที่สุด คงฟินจนตัวแตก นี่ขนาดเธอเองไม่ใช่สาววายแต่สงสัยคงอยู่ใกล้เพชรดามากเกินไปจนติดนิสัยชอบมองหนุ่มๆอยู่ด้วยกัน เพราะใจคิดแบบนั้นดวงตามันเลยฟ้อง เจ้านายรูปหล่อหันกลับมาเห็นผู้ช่วยสาวน้อยยังนั่งทำตาเคลิ้มเลยอดขุ่นใจไม่ได้
หมอเขาอยู่โรงพยาบาลเพื่ออยากตามไปรักษา
เอ่ยชื่อโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังที่อยู่บนถนนเส้นเดียวกับที่คอนโดมิเนียมแห่งนี้ตั้งอยู่ แพงอ่ะ เด็กเพิ่งทำงานอย่างชุบตามไปรักษาไม่ไหวหรอกค่ะเจ้านาย ไม่ต้องมาทำหวงไม่ตามไปยุ่งกับเด็กของเจ้านายหรอกน้า สาวน้อยคิดต่อในใจ ส่วนเจ้านายยังหงุดหงิดไม่เลิกเพราะนึกว่าหวานเสน่ห์แล้วได้ผล ปรากฏว่าสาวน้อยรายนี้คงเป็นโรคชอบคนหล่อเพราะเห็นใครก็ดูจะมองตาเชื่อมไปซะหมด
เฮ้ย จะเตาะเด็กนี่ทำไมมันยากนักนะ
ยังไม่ทันขยับตัวทำอะไรต่อเสียงกริ่งประตูก็ดังขึ้นเจ้าของห้องถอนหายใจเฮือกเดินไปเปิดประตูแบบไม่เต็มใจ ด้านนอกปวีณกับเพชรดายืนยิ้มแฉ่ง ในมือหิ้วข้าวของมาพรุงพรัง
กลัวพี่รักกับลูกชุบหิวก็เลยหิ้วของกินมาฝาก แล้วลูกชุบเป็นไงบ้างเจ็บมากไหม
หนุ่มผมยาวถามขณะเดินหิ้วข้าวของมาวางไว้ที่โต๊ะอาหารหน้ามุมครัว
รู้ได้ยังไงว่าพี่อยู่ที่นี่
ปริยะแอบเดินไปกระซิบเสียงเบาข้างหูน้องชายต่างแม่ คนน้องเงยหน้ามองพี่ชายที่ร่างสูงกว่าแล้วยิ้มแบบรู้ทัน พี่ชายหมั่นไส้มารผจญเลยเอามือขยี้หัวจนยุ่ง สองหนุ่มไม่รู้เลยว่าภาพการหยอกล้อของพี่น้องทำเอาสาววายตัวแม่อย่างเพชรดาที่ไม่รู้ความสัมพันธ์ที่แท้จริงของทั้งคู่ออกอาการฟิน แต่เพียงครู่เดียวตาก็กระตุกด้วยสัญชาตญาณแปลกๆเมื่อเกด้าของเธอที่เคยแม่นยำสแกนเจ้านายแล้วไม่ส่งสัญญาณเตือนเลยแอบกระซิบถามเพื่อนสนิท ชุบ เจ้านายมีท่าทีอะไรแปลกๆกับชุบหรือเปล่า ฮึ ทำไมดาด้าถามอย่างนั้นล่ะ จะว่าแปลกมันก็แปลกนะสาวน้อยทำท่าคิดเพื่อนสนิทเลยขยับตัวเข้าชิดทำท่าเอียงหูพร้อมฟังเต็มที่ ว่าแต่จะนินทาเผาขนขนาดนี้เลยเหรอ ลูกชุบเอ่ยเตือน ไม่ดีมั้ง พี่เบสอยู่ด้วยนะ เพชรดาทำตาโต แสดงว่ามีอะไรใช่ไหมเนี่ย อยากรู้สุดๆ สาววายตัวแม่ทำตาโตแก้มป่อง เลียนแบบการ์ตูนตาหวาน กลับบ้านแล้วเล่าให้ฟัง
กินข้าวกันเถอะครับสาวๆ มืดแล้ว ดาด้ากับลูกชุบจะได้กลับบ้าน
ปวีณร้องเรียก เพชรดาเลยประคองเพื่อนสนิทให้เดินไปที่โต๊ะอาหาร ต่างคนต่างเลือกอาหารจานเดียวที่ชอบ แล้วลงมือนั่งกินกันอย่างเงียบเชียบ เสร็จเรียบร้อย เพชรดาก็หยิบจานทั้งหมดไปล้าง แล้วกลับมาชักชวนเพื่อน กลับกันเถอะชุบ กวนเจ้านายนานแล้ว เจ้านายจะได้พักผ่อน
ปะเดี๋ยวพี่ไปส่ง
บอกสาวๆเสร็จก็แกล้งหันไปมองพี่ชาย
ปะเดี๋ยวพี่ไปส่ง
บอกสาวๆเสร็จก็แกล้งหันไปมองพี่ชาย
ฮ่า สงสารนก
รำพึงรำพันเสียงดัง ทำเอาพี่ชายต่างแม่มองมาแบบฝากไว้ก่อน นกอะไรคะพี่เบส ชุบมาตั้งนาน ไม่เห็นมีนกสักตัว
มี คอตกเป็นนกป่วยเลย
พูดจบก็เดินลอยชายนำสาวๆออกจากห้อง คนเจ็บที่ข้อเท้าพันผ้าแน่นหนา สามารถเดินได้โดยแทบไม่เจ็บมากแล้ว แต่เพื่อนสนิทก็ยังประคับประคองกันออกจากห้องไป ทิ้งให้เจ้านายรูปหล่อนกไปตามลำพัง